ตอนนี้นะครับขบวน ธรรมดาที่ 261 นะครับ จะผ่านบริเวณ จุดที่มีการตัดทางรถไฟทางประธานนะครับ เพื่อจะเตรียมยก ประแจนะครับ ขึ้นไปวางบนทางประธานนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA 4558 ครับ GEA 4558 นะครับทำขบวน 261 นะครับธนบุรีหัวหินนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลง ให้ครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่261รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีหัวหินครับ สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่261เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุมสถานีคลองตะคดสถานีโพธารามเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับ
ตอนนี้นะครับขบวนธรรมดาที่ 261 นะครับต้นทางธนบุรีไปทางหัวหินนะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ